อันนี้จะเป็นภายในปราสาทช่างปี่นะคะ แหล่งอโรคยาสารของตำบลช่างปี่ ศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งจัดงานตะวันลอดช่องไปเมื่อวันที่ 6 มีนาคมนะคะ 6 ถึง 7 มีนาคม 2568 นี้นะคะ แต่ไม่ได้มาร่วมงานค่ะ มีภารกิจ <laughs> ดูความสวยงามก่อนนะคะ นี่ด้านในค่ะ ที่เข้ามาเนาะ มาแล้วก็อยากเก็บบรรยากาศไว้ค่ะ เป็นปราสาทโบราณหรือแหล่งอโรคยาสารนะคะ ที่รักษาโรคนะคะ ในอดีตนะคะ เนาะ ความสวยงาม เดี๋ยวจะได้ให้ดูด้านนอก บริเวณด้านนอกมีสระน้ำด้วยนะคะ ด้านนอกบริเวณปราสาทช่างปี่ สระน้ำ สวยค่ะ